มีชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ใช่สำคัญ ใจเรานั้นร่มเย็นก็เป็นพอ ชีวิตนี้มีความหมาย เราหญิงชายใช้ให้ดีมีเหตุผล จะสร้างสุขสร้างทุกข์ที่ตัวตน อยู่ที่คนขนขวายมุ่งทำดี เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์รายการรวมสาระธรรมะดี เสนอเรื่อง 5 เทคนิค ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความสุขเป็นเป้าหมายของคนเรา ทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนา ทุกกิจกรรมที่เราทำลงไป ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็น วันคืนเดือนเลื่อนลอยผ่านไป จุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่คือความสุข ความสุขเป็นสิ่งที่คนเราปรารถนาและอยากได้ วันนี้มีเทคนิค ที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข มาก ยิ่งขึ้น 1. รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ทั้งทางด้านกายและจิตใจ ร่างกายจะแข็งแรงได้ ก็ต้องออกกำลังกาย ใช้กายเคลื่อนไหวไปให้เป็นประโยชน์ ต่อตัวเรา ต่อครอบครัว ต่อหน่วยงาน ต่อสถานศึกษา หรือต่อที่ที่เราอยู่อาศัย ใช้กายทำงาน ใช้กายเคลื่อนไหวกาย เพราะทุกกิจกรรมที่กายเคลื่อนไหวท่านผู้ชมทั้งหลาย นั่นคือการขับเคลื่อนพลังงานในกายของเรา อวัยวะส่วนใดที่ใช้งานบ่อย ส่วนนั้นจะเกิดความแข็งแกร่ง เรียกว่าเกิดสุขภาพกายที่ดี จะด้วยการออกกำลังกาย ทำงานประจำ หรือ ทำงานอดิเรก ก็เป็นการออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือโดยที่สุดแม้การกวาดบ้าน ถูบ้าน เช็ดบ้าน รดน้ำต้นไม้ ให้อาหารสัตว์ ก็เป็นการออกกำลังกายในเชิงสร้างสรรค์ ต่อมาก็ ออกกำลังกายทางจิตใจ คือให้จิตใจเราเข้มแข็ง ให้เป็นคนใจดีใจงาม นะ ยอมรับความทุกข์ได้ ยอมรับสิ่งที่เป็นสุขก็รับได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย สุขภาพกายและจิตดีเนี่ย เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด แต่คนอื่นจะให้เราไม่ได้ เราต้องสร้าง ต้องพัฒนา ต้องทำให้มีให้เป็นด้วยตัวเราครับ 2. เปิดใจให้กว้าง ถ้าใจเรากว้างท่านผู้ชมทั้งหลาย สิ่งดีๆก็เข้ามาสู่เรา มิตรภาพที่ดีจากคนรอบข้าง การให้อภัยจากคนที่ปรารถนาดีและหวังดี หรือเราอาจจะผิดพลาดกับเขา ใจที่เราดีก็พร้อมที่จะ ร่วมแรงร่วมใจกิจกรรมน้อยใหญ่ในครอบครัวก็ปรับตัวได้ กับเพื่อนก็ยอมรับความคิดเห็นแตกต่างได้ ที่ทำงานก็อารมณ์อร่วยยืดหยุ่นหรือปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ เรียกว่าถ้าเราใจกว้างเราก็จะได้สิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาล ได้มิตรภาพที่มากมาย ได้รับการยอมรับที่พรั่งพร้อม และได้รับความสุขกลับคืนมา ความแตกต่างของคนเรา มี ลักหลั่นกันไป เพราะต้นทุนของคนเรามาไม่เหมือนกันท่านผู้ชม หลายคน มีสติปัญญาพื้นฐานดี เรียนรู้ดูจำอะไรได้มากมายคล่องแคล่ว และนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะ หลายคนมีสติปานกลาง ก็สามารถเรียนรู้ดูจดจำ ได้ปานกลาง บางคนมีสติปัญญาระดับน้อย ก็จำเป็นต้องทำงานต้องใช้แรง ใช้การแนะนำ ใช้การบอกกล่าว หรือใช้วิธีพาทำให้ดูอยู่ให้เห็น แล้วแต่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนเราต้องยอมรับปรับตัวเองให้อยู่กับผู้อื่นได้ การที่เราอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นั่นคือเรามีทั้งศิลป์และศาสตร์ คำว่าศิลป์ก็คือมีศิลปะในการปรับตัวเข้าอยู่กับคนอื่นได้ เรียกว่าไม่ผิดคนนั้นคนนี้ คนที่ไม่ผิดคนอื่นนั่นแหละครับ เป็นคนที่มีความสุข แต่คนที่ชอบผิดคนโน้นไปผิดบ้านนี้ไปผิดคนคุ้มนู้นคุ้มนี้ นี่เป็นคนอันตรายครับ เป็นคนเรียกว่ามะเร็งในอารมณ์ เดี๋ยวก็ผิดคนนั้น เดี๋ยวก็ ขัดแย้งคนนี้อยู่เรื่อยๆ หาความสุขสงบสุขไม่ได้ครับ ถ้าอยากมีความสุขต้องเปิดใจให้กว้าง ยอมรับได้ เขาตำหนิก็ยอมรับได้ เอาคำตำหนิที่จริงใจจริงจังนั่นแหละมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ดีขึ้น แต่เขาตำหนิเขาบอกแล้ว มันเป็นจริงแต่เราไม่ยอมรับดื้อดึงดื้อด้าน เรานั่นแหละครับ จะเกิดความทุกข์ เกิดความวิตกกังวลกับตัวเอง มันปรับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่3ให้มองความทุกข์เป็นครู เป็นคนที่สอนชีวิตเรา หรือมองให้เห็นว่าทุกข์ทั้งหลายเป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ ชีวิตเรานี่ปราชญ์ท่านบอกว่าชีวิตคือการเรียนรู้ ตื่นขึ้นวันใหม่มันมีบทเรียนอาจจะใกล้เคียงกัน เช่นตื่นนอนเข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟันชำระร่างกาย แต่งตัวไปโรงเรียนแต่งตัวไปทำงาน งานประจำ นะหรืองานจรเข้ามาก็แล้วแต่ ก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงแต่จะมีบางช่วงบางตอนที่บางบทเรียนเราต้องเจอปัญหา เจออุปสรรค ได้ความสำเร็จได้ความเจริญได้คำยกย่องได้คำเชิดชูบูชา เป็นบทเรียนที่ทุกคนปรารถนาอยากได้ แต่ถ้าเป็นบทเรียนที่มันเป็นทุกข์ ปัญหาอุปสรรคต้องเครียด ต้องคุยต้องทำความเข้าใจต้อง เกลี้ยกล่อมหรือต้องไกลเกลี่ย ปรับความเข้าใจ อันนี้ค่อนข้างจะเครียด แต่ให้มองว่า ทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ จากบทที่ยากๆเมื่อเราแก้ไขปรับได้ทำได้เหมือนการบ้านแหละครับ ถ้ามันยากๆเราทำได้เราก็ทำข้อที่มันง่ายมากขึ้นได้หรือทำข้อที่ง่ายมากๆก็ใช้เวลาน้อย ชีวิตเราก็เหมือนกัน มันมีช่วงบทตอนเป็นบทละครของชีวิตเล่นตามบทบาทที่มีที่ถูกสมมุติให้เป็นด้วยความจริงใจด้วยความจริงจัง เราก็จะได้ความ จริงแท้ของชีวิตคืนมาเพราะชีวิตคือการเรียนรู้ปรับตัวปรับใจอยู่ให้ได้อย่างมีความสุข อย่าไปมองโลกในแง่ร้ายอย่ามองคนอื่นในแง่ร้ายเขาทำนองว่าฉันดีคุณดี ภาษาอังกฤษท่านว่า I am you I am okay you are okay คุณดีฉันก็ดี เราก็จะเห็นสิ่งที่ดีๆคุยสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีเล่าสิ่งที่ดีๆยกตัวอย่างที่ดีและก็พาไปทำสิ่งที่ดีแน่นอนครับชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน ข้อที่3โทษทีข้อที่4ยอมรับความผิดพลาด เคยมีลูกศิษย์มาถาม พระอาจารย์โต คนไม่เคยพูดผิดมีไหมพระอาจารย์บอกไม่มี คนไม่เคยคิดผิดมีไหมก็ไม่มีอีกนั่นแหละ คนที่ไม่เคยทำผิดมีไหมพระอาจารย์บอกก็ไม่มีอีกนั่นแหละ เพราะคนเราเนี่ย โดยธรรมชาติท่านผู้ชมทั้งหลายเกิดมาจากสิ่งที่ไม่รู้ ในหลักทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าคนเราเกิดมาในครั้งแรกเนี่ยมีอวิชชาครอบงำ คือความไม่รู้ในหลักปฏิจจสมุปบาท คือธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันข้อแรกก็คืออวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้ว่าจะพลิกคว่ำหงายจะกินจะขับถ่ายจะทำตัวยังไง พ่อแม่คนใกล้ชิดอบรมบ่มนิสัยให้เรียนรู้ เราจึงเกิดมาจากการไม่รู้ แล้วก็มีการเรียนรู้ มีการผิดพลาดก่อน เช่นพลิกคว่ำหงาย ไม่รู้จะหงายท่าไหนพลิกท่าไหน จะลุกยังไงปลอดภัยจะเดินยังไงปลอดภัยจะกินยังไงให้ดูดีมีระเบียบ นะจะนอนยังไง มันจะไม่เป็นทุกข์เป็นโทษท่านอนยังไงพลิกคว่ำหงาย นะสอนหมดเลยครับ เพราะไม่รู้ จึงต้องเรียนต้องศึกษา เหมือนกวีซีไรต์จิรนันท์พิตรปรีชาท่านกล่าวไว้ว่าฉันโง่ฉันเขลาฉันจึงเข้ามาเรียนหวังภาคหวังเพียรเรียนหนังสือ เพื่อสร้างชื่อสร้างอนาคตแก่ตนและคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดแต่ความผิดพลาดเป็นครูที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีที่จะเราได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดมาก แล้วเราเรียนรู้บ่อยๆทำชำนิชำนาญรู้ช่องทาง ไม่ให้โอกาสผิดพลาดมันเกิดขึ้น มันก็กลายเป็นความผิดพลาดน้อยลง จนกระทั่งความผิดพลาดนั้นไม่เกิดขึ้นเลย เพราะการเรียนรู้ดูช่องทาง วิธีแก้ไขปรับปรุงการแก้เรียบร้อยเลย การแก้ไขเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น มีไขควงไว้ทำไม เนี่ยเอาไว้แก้ไข มีลิควิดเอาไว้ทำไมเวลาเขียนผิด เห็นไหมครับ มันก็เป็นธรรมดาท่านผู้ชมทั้งหลาย ในคีย์บอร์ดของแป้นพิมพ์ดีดหรือคีย์บอร์ดของการพิมพ์ตัวหนังสือในแป้นพิมพ์อักษร ก็จะมีปุ่มที่สำหรับลบคำผิดออกได้เช่นปุ่มคำว่า delete หรือลูกศรย้อนกลับลบได้ เห็นไหมครับ มันก็เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเรายอมรับมันก็เปลี่ยนแปลงได้ ปรับปรุงได้สุดท้ายก็ไปสู่การพัฒนาพัฒนาก็คือทำให้ดีขึ้นกว่าจะมีการพัฒนานะสิ่งตรงนั้นมันด้อยพัฒนาสิ่งเหล่านั้นเป็นปัญหาและอุปสรรคจึงทำให้เกิดการพัฒนาคือดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นเพราะฉะนั้น อยากมีความสุขก็ต้องยอมรับในปัจจุบันที่เป็นอยู่ แล้วเอาสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับมาเรียนรู้มาคัด เอามาใส่ตะแกรงล่อนดู ว่าเราไม่ดีไม่ชัดไม่ถนัด ไม่ชัดเจนเรื่องอะไร เรื่องอาชีพที่ทำ ทำไมมันไม่ดีขึ้น ต้องเอามาเรียนรู้วิเคราะห์ หาข้อผิดพลาด แล้วแก้ไขปรับปรุง พูดอย่างไรคนจะรัก คนจะชอบคนจะชม เราก็มาเรียนรู้วิธีพูดการสื่อสาร ภาษาทักษะช่วงวรรคตอน กิริยาอาการภาษาที่สื่อออกไป ทุกอย่างเรียนรู้พัฒนาให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราพัฒนาดี เราก็จะมีความสุข ข้อที่ 5 รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี ยินดีในสิ่งที่เราเป็น และก็ปรับปรุงพัฒนาต่อยอด สิ่งที่เรามีนี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลาย ชีวิตเราจะมีความสุข ต่อเติมอาชีพที่เราเคยทำ กลับย้อนมาดู มันน่าจะทำตรงไหนมากขึ้นไหมเรียนรู้เพิ่มขึ้นไหมเสนอเทคนิควิธีการอะไรไหมเขาเรียกว่าพัฒนาสิ่งที่เรามี โอกาสที่จะดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและมีความสุขสำเร็จได้มากกว่าไปพัฒนาสิ่งที่เราไม่มี เพราะสิ่งที่เราไม่มีนี่กว่าเราจะมีมันขึ้นมาเช่นความรู้ความสามารถความถนัดที่เราเป็น เช่นอาชีพ วิชาชีพ ความถนัดเฉพาะตัวที่เรามีเนี่ยเรามีความพอใจ เราลองเติมเทคนิคเติมวิธีการเข้าไป แล้วเติมความรัก ลงไปอีกท่านผู้ชมทั้งหลายมันจะกลายเป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นทองมันจะกลายเป็นคุณค่าสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ด้วยที่เราใจดี ใจงามเติมความรักเติมความสุข เติมความมุ่งมั่นชัดเจนลงไป เรียกว่ายิ้มสู้ปัญหาฝ่าฟันและอุปสรรค โอกาสที่จะมีสำเร็จและมีความสุข กับคนไม่ล้มเลิก แต่คนที่ล้มเลิกไม่เคยสำเร็จ คนที่สำเร็จและมีความสุข เขาไม่ล้มเลิกกับสิ่งที่เขาชอบและสิ่งที่เขาทำในทางที่ถูกต้องสร้างสรรค์ดีงาม ตั้งใจพัฒนาและความสุขความสำเร็จจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ขอบคุณอนุโมทนาบุญสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้สิ่งที่งดงามเบิกบานในใจเขาและใจเราตลอดไปเจริญพร